ปิดท้ายกันด้วยคำถามข้อนี้ค่ะ การออกเสียงเช่นเคยค่ะอาจารย์อดัมมีมาให้ สามคำ สามคำนี้เนี่ยถ้าออกเสียงแบบไม่คิดอะไรมากออกเสียงแบบเป็นแบบภาษาไทยอังกฤษแบบเป๊ะๆเลยนะคะ ก็จะเป็น
Okay, number one, number one,
hell
number two,
hell แล้วก็ hell
hell hell hell.
<laughs>
Oh no อาจจะต้องสะกดนะครับ hell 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 นะฮะ
อ่าค่ะคำแรกนะคะก็คือ H E L L นะคะคำที่สองก็คือ H A I L คำที่สามก็คือ H E L P
อ๋อ โอเค
อ่าอันนี้พอจะแยกแยะออกแล้วใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้นะฮะคำว่า help ก่อนนะฮะ เพราะว่ามี H E L hell ฮะ hell แล้วก็ p ตอนท้ายนะครับ help help ลองพูดครับ help
Help.
help นะฮะ มี L แล้วก็ p นะฮะ help แต่ว่าถ้าเราควบกับคำอื่นนะครับ หรือเชื่อมเสียงกับคำอื่น
ค่ะ
เช่นคำว่า you นะครับ ก็สามารถกลายเป็น help you เช่น มีอะไรให้ช่วยไหม What can I do for you หรือว่า how can I help you help you กลายเป็นเหมือนจะเป็นปอปลาแล้วก็ยอยักษ์สระอู
อืม
help you หรือว่าจะเป็น you แบบอีวอก็ได้ help you อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
May I help you นะฮะไม่ใช่ may I help you นะ help you ก็ฟังดูเหมือนอะไรอะสักอย่าง
อืม
คือเพราะว่า
<laughs> ไม่
H E L L นะฮะก็คือนรกนะฮะ
ค่ะ ใช
นะฮะก็เป็นอ่า
่
hell
Hell.
hell เฉยๆครับ hell เสียงสั้นนะฮะเปรียบเทียบได้กับสระเอของไทยนะครับ hell นะฮะอาจจะเป็นสระเอฮอนกฮูกแล้วก็ไม้ไต่คูนะฮะวอ
อ๋อ ค่ะลอลิงเป็นเสียงสั้นค่ะ
ลอลิงนะฮะเป็น hell ฮะ hell นะฮะแต่ว่าถ้าสมมุติเป็น H A I L นะฮะที่แปลว่าลูกเห็บนะฮะก็มันจะเป็นเสียงยาวนะครับ ซึ่ง
อืม
ที่เราเคยพูดในรายการเมื่อนานมาแล้วนะครับ คือสระเอของไทยกับสระเอของภาษาอังกฤษมันจะใกล้เคียงแต่ว่าต่างกันตรงที่สระเอของไทยก็คือเสียงเดียวนะครับ ในขณะที่ A
A.
A ของฝรั่งเนี่ยมันเป็นเสียงควบนะครับ ก็คือ A ตามด้วย E นิดนึงนะครับ A
โอ้
A อย่างนี้นะฮะ ดังนั้นถ้าเป็น H A I A I ออกเสียงว่า A A แล้วก็ L hail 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 นะฮะ
ค่ะ
มันก็ยาวกว่านะครับแล้วก็ลองฟังดูนะครับ
อืม
ถ้าเป็นนรกก็คือ hell hell ถ้าเป็นลูกเห็บก็คือ hail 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 เช่นเดียวกับคำว่าสมมุติเป็นคำว่าล้มเหลวนะครับ F A I L นะฮะ เป็น fail นะฮะในขณะที่
ค่ะ อืม
F E L L คือ fell นะฮะ I fell down yesterday fell หรือถ้าสมมุติเป็นคำว่าหางนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
T A I L tail tail ในขณะที่คำว่าบอกนะครับ T E L L คือ tell
อื
tell
ม
tell นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็น help แน่นอนมันก็ต่างที่ตัว P ด้วยนะครับ help สรุปนะฮะ
ค่ะ
help นะฮะ ช่วยนะฮะ hell นรกนะฮะ I don't want to go to hell ไม่อยากตกนรกนะฮะ I don't want to go to hell โอเค หรือ Hail สมมุติอ่าลูกเห็บตกอยู่นะฮะ ก็บอก it's hailing outside ได้ it's hailing outside
ค่ะดิฉันก็ถามอาจารย์อดัมไปนะคะว่าใช้คำว่า hail is falling ไม่ได้เหรอคะ <laughs> ลูกเห็บตก
ก็ได้นะฮะ ได้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่จะใช้จริงๆ hail ก็ใช้เป็นนามก็ได้ a big hail or uh, it's hailing outside ใช้เป็นกริยาได้เช่นกันนะฮะ
อืม ค่ะอย่างนี้จะดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะก็ถ้าได้เรียนรู้วิธีการออกเสียงให้ถูกต้องแล้วนะคะ ครั้งต่อไปเนี่ยสามคำที่จะแตกต่างกันแบบสิ้นเชิง ไม่ใช่เป็น hell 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 แล้วล่ะค่ะ
จะเติมขีดเข้าไปเป็น twenty-nineขีด year ไม่เติม s ขีด แล้วก็ old นะฮะ เช่น this is a twenty-nine year old car เป็นรถที่เก่า ยี่สิบเก้า ปีนะฮะ
เก่ามาก
ใช่ครับ แต่อาจจะเป็นรถแบบ classic ก็ได้นะแบบ classic car ก็ได้นะ
ค่ะ
หรือถ้าใช้เป็นนามของมันเองก็ได้นะครับ เป็น I am a เติมคำว่า a เป็นคำนำหน้านามนะครับ I am a twenty-nine year old เป็นคนวัย